อ้าวหยุดก่อนดิหยุดก่อน
มันเหมือนจะเจ็บตัวเนี่ย
ก็หนูไปเหวี่ยงแขนหนูก็เจ็บ
ไม่ มันเป็นตั้งนานแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะเหวี่ยงแขน
ไปทำอะไรมา
แม่เดียวมัน
เอามาแล้วมาแล้วเต้นด้ว
เนี่ย
ยบนรถเต้นด้วยนะ
เป็นเมื่อไหร่น้อง
โอ้โห เจ้าเอ้าจู ค่อยๆเต้นเดี๋ยวรถโยก อ่ะคันนี้เต้นหน่อยเต้นหน่อยสาดแล้วเต้นด้วย อ่ะคุณตายไปไหนล่ะคุณตายโอ้โหอยู่นี่เหรอ
โอ้ย